ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาปรารภกันเรื่องความเป็นพระสกิทาคามี ตอนนี้เราจะตีขาช้างขาแรก ก็ได้แก่ขาราคะ การจะตีอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้กายคตานุสติกรรมฐาน ร่วมกับอสุภกรรมฐาน พิจารณากายคน พิจารณากายสัตว์ พิจารณาวัตถุ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของสกปรกหรือว่าเป็นของสะอาด จงอย่าลืมว่าตอนนี้ให้ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้สัญญา คำว่าสัญญาแปลว่าความจำเขาบอกว่าสกปรกก็สกปรกกับเขาด้วย เขาว่าสะอาดก็สะอาดกับเขาด้วย เลยไม่รู้ความจริง แบบนี้ใช้ไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาจริงๆว่าลองเอาอุจจาระมาจับดูที่ว่ามันสะอาดหรือสกปรก ลองบ้วนน้ำลายใส่มือแล้วก็กลับกลืนกินเข้าไปใหม่ทำได้ไหม ถ้ามันสะอาดจริงมันก็ต้องกลืนกินเข้าไปได้ อุจจาระที่ถ่ายออกมาแล้วเนื้อแท้จริงๆก็คืออาหารที่มีรสเลิศ ที่เรามีความปรารถนามีความต้องการก่อนจะกินก่อนจะบริโภคเราเลือกแล้วเลือกอีกเป็นของที่ชอบใจ แต่ส่วนนี้มันเป็นกากเราจะทิ้งเสียก็เสียดายเอามาบริโภคใหม่มันจะหมด จะมีความสิ้นเปลืองน้อยลง ทำได้ไหม ทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้มันสะอาดแต่มันสกปรก น้ำปัสสาวะที่เราถ่ายออกมาแล้วแต่ความจริงก่อนจะบริโภคน้ำแล้วก็เลือกแล้วว่าน้ำนี่ต้องสะอาดจริงๆไม่มีเชื้อโรค ขณะที่เราปัสสาวะออกมาแล้วเราจะกลับกลืนกินเข้าไปอีกได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ก็ใช้ได้ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าสกปรก ถ้ากินใหม่ได้ก็แสดงสะอาด เนื้อแท้จริงๆแล้วก็กลืนกินกลับไปไม่ได้ นี่มันแนะนำกันนิดเดียว ให้ใช้ปัญญาพิจารณากันเอง ว่าหาดูความสะอาดในร่างกายของคนและสัตว์ หาความสะอาดในร่างกายของ สัตว์และบุคคลทั้งหลายที่มีอยู่แล้วดูความทรงตัว ว่าร่างกายของคนสะอาดและสกปรกก็มีการทรงตัวไหม มองไปดูจริงๆก็ไม่มีการทรงตัวมีแต่ความเหี่ยวแต่ความแห้งความทรุดความโทรม แล้วก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายของคนและสัตว์ เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นที่มาของความทุกข์จริงๆร่างกายของเราคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันเกิด จนกระทั่งถึงบัดนี้วันไหนบ้างที่เราต้องจะมีโอกาสหยุดเลี้ยงมัน มีโอกาสไหม ถ้าหากินจริงๆกันจริงๆก็จะหามีโอกาสที่หยุดเลี้ยงมันไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันจะต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา อาหารคือคำข้าวเรียกว่าอาหารที่บริโภคเข้าไปเพื่อความเป็นอยู่ของชีวิต อาหารของจิตที่มีความปรารถนาในความสวยสดงดงามในด้านเครื่องอาภรณ์ อาหารของการผัสสะคือการต้องการมีคู่ครองมีการสัมผัสระหว่างเพศ รวมความมาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องการไม่มีความหยุดความหย่อน ความเหน็ดเหนื่อยเนื่องจากการงานที่เกิดขึ้นกับเราก็ส่วนใหญ่พวกพวกนี้เป็นสำคัญ นอกนั้นมันยังมีความทรุดโทรม มีอาการไม่ทรงตัว แล้วก็ในที่สุด ความป่วยไข้ไม่สบายการบีบคั้นมันก็เกิดขึ้น ผลสุดท้ายจริงๆมันก็ตาย เมื่อพิจารณากันดูแล้วจะเห็นว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี มีสภาพเหมือนผีหลอก เรารักเกือบตายปรารถนาเกือบตายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความสกปรก ถ้าคิดกันให้ดีแต่มีจะมีแต่ความสะอิดสะเอียนไม่อยากจะแตะต้องสิ่งกันและกัน นี่คิดให้มันซึ้งให้มันถึงจริงๆมองไปในตาสัมผัสเครื่องอาภรณ์ ผ้าผ่อนภายนอก และให้มันทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อทะลุเนื้อเข้าไปถึงข้างในตับไตไส้ปอด ตัวนี้หาความจริงให้พบว่าตรงไหนมันสะอาด และก็พิจารณาด้วยปัญญาหาความจริงว่าร่างกายนี้มีการทรงตัวมันเที่ยงไหม ก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในเมื่อมันไม่เที่ยง ปัญญาซ้ำซามก็พอคิดได้ ว่าร่างกายมันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องเดือดร้อนจากการหา ทำงานหาทรัพย์สินมาก็เพราะร่างกายเป็นสำคัญ ต้องหาบ้านให้อยู่ต้องหาอู่ให้นอน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาให้ทั้งหมด และในที่สุดมันทรงตัวไหมล่ะ มันก็สลายตัวมันตาย เมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้แล้ว เรายังจะโมหลงไหลใฝ่ฝันในการแสวงหาคู่ครองอีกหรือ ยังจะมีความชุ่มฉ่ำในความปรารถนาอีกหรือ อะไรบ้างในระหว่างที่เรามีคู่ครองแล้วมันเป็นปัจจัยของความสุข ความปรารถนาในความรักร่วมรักซึ่งกันและกันเป็นความสุขหรือว่ามันบันดาลความทุกข์ให้เกิดมากขึ้น นั่งนึกดูให้ดี อยู่คนเดียวไปไหนได้เป็นอิสระ อยู่สองคนก็เหมือนกับหานายมาบังคับเรา แต่พอมีลูกมีเต้าความทุกข์มันก็เกิดมากขึ้น ถ้าลูกดีก็ดีถ้าลูกประเภทเห็นว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิด ความช้ำใจมันก็จะมีขึ้นเพราะลูกอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ ตัวอย่างปัจจุบันเห็นถมไป นี่การทำลายกำลังของช้างขาที่หนึ่งด้วยอำนาจของราคะ ท่านทำลายแบบนี้ ทำให้ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระสกิทาคามีมีจิตสลดตกลงแต่ยังไม่หมด ยังมีความเมาอยู่บ้างแต่เมาน้อย ยังมีความหิวยังมีความกระหายในกามารมณ์ แต่ก็หิวน้อยกระหายน้อยมีความรังเกียจมาก แต่ว่าถ้าจิตละเอียดถึงขั้นสกิทาคามีเต็มที่ อารมณ์ประเภทนี้จะไม่เกิดเมื่อประจันหน้ากัน จะมีมาบ้างเพียงระยะที่จิตสงัดพอเป็นอนุสัยเท่านั้น จะมีสภาพเหมือนคนตายด้านไม่มีความรู้สึกในเพศ แต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกเสียเลย มีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีการสะอิดสะเอียนมากมีการรังเกียจมาก ความรู้สึกเกิดขึ้นฉับพลันเดี๋ยวก็หายไป ใจสลด เห็นเครื่องประดับบรรดาภรณ์สวยสดงดงามให้สดทรงดีตามองปั๊บจิตก็รู้สึกว่าชม ชมนิดหนึ่งในขณะเดียวกันจิตตกทันทีว่าโอ๋หนอนี่ซากศพเดินมาแล้วเดี๋ยวนี้ ที่พูดในฟังนี้พูดแต่ให้ฟังแต่เพียงหัวข้อให้ใช้ปัญญาพิจารณากันเอง นี่เราก็มาตีช้างขาที่สองนี่ขาช้างขาที่หนึ่งเพลียไปแล้ว ช้างขาที่สองคือความโลภอยากรวย ก็มานั่งดูคนที่เขารวยเวลาตายเขาแบกเอาทรัพย์สินสมบัติทั้งหลายไปเมืองผีได้ไหม ท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลาย ท่านที่มีอำนาจราชศักดิ์ทั้งหลาย เวลาตายท่านแบกอะไรไปได้บ้าง ทรัพย์สินของท่านที่หามาได้ด้วยความสุจริตบ้างด้วยการทุจริตบ้าง ท่านไม่ไม่มีท่านใดเลยที่จะสามารถแบกทรัพย์สินไปไปสู่โลกเบื้องหน้าได้ คือเอาไปใช้เมืองผีนะไม่เคยมีใครนำมาไปได้เลย ในเมื่อท่านไม่มีโอกาสจะนำทรัพย์สินทั้งหลายส่วนนี้ไปได้เราล่ะ แต่คนอย่างเราจะนำไปได้สักเพียงใด ก็มานั่งมองเห็นความเป็นจริงว่าโอ๋หนอ นี่เราจะนั่งแต่เกียรติแต่กายอยากปรารถนาความร่ำรวยไปเพียงใด นี่เราพูดกันถึงความเป็นพระอริยเจ้านะ เพราะได้โปรดทราบ จะคิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนไม่ไม่มีความขยันหมั่นเพียร ในด้านของปกติชนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีความขยันหมั่นเพียร แต่นี่ความเป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่ปุถุชน ท่านนั้นหลายที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอาสาสกิทาคามี มองเห็นว่าการตะเกียกตะกายแสวงหาลาภมากเกินไปนี้เป็นการเหนื่อยเกินไป กำลังใจลดลงปรารถนาความรวยน้อยลงยังรวยอยู่แต่ว่าน้อยลง น้อยตรงไหนหากินพอกินพอใช้ ค้าขายเคยเอากำไรมากลดเหลือกำไรน้อยลง เอาเงินให้กู้เคยดอกเบี้ยเต็มอัตราตอนนี้ลดดอกเบี้ยลง เป็นอันว่าความปรารถนาในความร่ำรวยลดลงไม่ใช่หมดไปเลย ยังทำอยู่แต่ว่าทำไม่ถึงกับมีการตะเกียกตะกายเกินไปไม่ทรมานกายเกินไป เพราะมีกำลังใจทราบอยู่แล้วว่าเจ้าหนี้ไม่สามารถจะตามเราไปเบื้องหน้าได้ ในการที่จะทำลายความโลภให้มันบรรเทาลง ก็อาศัยพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มีการแบ่งเบาภาระทรัพย์สินที่เรามีอยู่ให้เป็นทานเป็นการเจือจานให้บุคคลและสัตว์อื่นมีความสุขตามสมควร ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้น แต่ตอนนี้การบริจาคทานมักจะมากขึ้น มีความชุ่มชื่นในโอกาสที่มีได้มีเวลาที่ได้สงเคราะห์บุคคลและสัตว์ให้มีความสุข เห็นทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีค่าแต่ถ้าว่าอยากต้องการค่ามากยิ่งไปกว่านั้น เอาสิ่งที่เป็นวัตถุมาแลกกับสิ่งที่เป็นนามธรรมคือความดี นี่เป็นการบรรเทาคือทำลายช้างขาที่สองให้ให้อ่อนกำลังลง เมื่อจิตใจมีความรักมีความสงสารมากขึ้นเกื้อกูลมากขึ้นการโลภโมโทสันอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนมันก็ไม่มี ในการได้เกียรติแต่กายหาทรัพย์ด้วยสัมมา สัมมาเอ่อเรียกว่าด้วยความสุจริต เรียกว่าสัมมาชีวะ ก็หาแต่ได้ว่าหาพอควรไม่ได้เกียรติแต่กายเกินไปไม่หวังกำไรมากเกินไปไม่หวังดอกเบี้ยมากเกินไป ทำไปเพื่อความทรงตัวให้อยู่เป็นสุขในฐานะที่เป็นคนเท่านั้น นี่จะเห็นว่าช้างขาช้างขาที่สองที่เราจะทำลายให้เพลียลงไปก็ได้อำนาจเมตตาความรักกรุณาความสงสาร อาศัยการให้ทานเป็นการทำลายความโลภความทะเยอทะยาน แทนที่จะทะเยอทะยานแต่เกียรติกายหายมากแสนมากกลับทะเยอทะยานต้องการสงเคราะห์ให้ใครบุคคลอื่นและสัตว์อื่นมีความสุข อันนี้เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้ช้างขา ขาช้างที่สองเพลียลง มันเพลียตรงไหนในตอนก่อนที่ยังไม่เพลียเขาบอกว่าทองมีที่ไหนเพชรมีที่ไหนพลอยมีที่ไหนเงินมีที่ไหน เดินไวเดินเร็วก้าวยาว พอก้าวเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามีชักก้าวช้าๆเดินช้าๆ ก้าวสั้นๆ เพราะคิดว่าชีวิตของเรานี่มันมีความทรงตัวอยู่ไม่กี่วันถ้าเยอทะยานไปก็เท่านั้นแหละ ตายก็แบกไปไม่ได้ แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่ต้องหากินเป็นของธรรมดา เป็นอันว่าขาช้างขาที่สองเพลียไปขางแล้ว นี่มาเล่นขาช้างขาที่สาม ได้แก่ความเกิดความจำบาดคิดที่ฆ่าเก่งฆ่าบุคคลอื่นให้พินาศไป อารมณ์อย่างนี้พระโสดาบันยังมีอยู่ แต่ได้ว่าไม่ละเมิด ขังเสือร้ายไว้ในกรงเสียแล้วด้วยกำลังของศีล มาถึงพระสกิทาคามีถ้าเปรียบว่า กิเลสตัวนี้เป็นเสือ เสือที่อยู่ในกรงก็ตีเสือให้เพลีย ยังตีเสือไม่ให้ตายที่แรกมันโดดเก่งนักก็ตีแข้งตีขาห้ามไม่ให้โดด มันจะไปได้ก็แค่เดิน ถ้าจะกล่าวถึงกำลังขาของช้าง มันเคยก้าวไวเดินแรงก็ตีมาเซ่พับไป พับนะยังไม่หัก ให้มันเพลียก้าวช้าลงไป ก้าวแล้วก็ยั้งเร็ว เพราะขามันขยโยกขยเยกขยโยกขยเยกมันเดินไม่ไหวก้าวไปไกลมันก็ก้าวไม่ได้มันต้องหยุด ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด กำลังใจของท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสกิทาคามี ตัวนี้ต้องทำลายด้วยพรหมวิหารสี่เป็นพิเศษ พรหมวิหารสี่ตัวแรกของพระโสดาบันเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเป็นสำคัญ เห็นว่าเขากับเรารักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันมีปรารถนาในความรักในความเกื้อกูล แต่ว่าอารมณ์ใจที่ไม่พอใจยังมีกำลังมาก อาจจะขังอยู่นานเป็นวันเป็นคืนก็ได้ เมื่ออารมณ์ใจเข้าถึงพระสกิทาคามีก็มีอภัยทานเข้ามาแทนที่ มีพรหมวิหารสี่ด้วยแล้วก็มีอภัยทานด้วย เมื่อใครเขาทำให้โกรธความโกรธก็รู้สึกมีขึ้นเหมือนกัน แต่ก็มาคิดได้ว่าคนที่เขาเราทำให้เราโกรธนั้นแต่ความจริงเจตนาร้ายเขาไม่มี มันเป็นความเข้าใจผิดของบุคคลผู้นั้นที่คิดว่าการกระทำอย่างนี้เป็นของดี ที่ทำอย่างนั้นเพราะอาการหลงผิด ก็มานั่งนึกว่าเออเรากับเขานี่มันก็เหมือนกันนะ ให้เราทำอะไรมาต่างๆในการก่อนเราก็คิดว่าเราจะมีความสุขเพราะเหตุนี้ ทำกรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีก็ปรากฏว่าคิดว่าเป็นของดี ทำไปแล้วมันก็เดือดร้อนต่อภายหลัง นี่คนที่เขามาทำให้เราโกรธก็มีสภาพเหมือนกัน เขาคิดว่ามันดีเขาจึงทำแต่คนทุกคนที่เห็นว่าอะไรไม่ดีจริงๆแล้วไม่มีใครปรารถนาจะพึงทำน่าเห็นใจเขาที่เขาหลงผิดคิดไม่ชอบ แต่ความจริงการเป็นประกาศตัวกับบุคคลอื่น ประกาศตัวเป็นศัตรูกับคนอื่นนี้เป็นเหตุทำความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข มันเป็นปัจจัยให้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแต่ว่านี่เขาหลงผิดเสียแล้ว ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เราเต็มใจในการให้อภัยกับคนประเภทนี้ เขาอยากจะด่าก็เชิญเขาด่าไม่ชอบใจเหมือนกันก็อดใจไว้ ว่าอยากจะด่าก็ด่าไปไม่เหนื่อยก็แล้วกัน ความโกรธยังมีไหมก็ต้องตอบว่ามี แต่ความโกรธมันช้าความโกรธมันเบาจิตให้อภัยเขาซะแล้วว่าเป็นเพราะเขารู้ไม่รู้จริง เป็นผู้รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเขาถึงทำอย่างนั้น ฉะนั้นในฐานะที่เรา เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร อันดับแรกเราโกรธแต่ยับยั้งไม่ตอบแทน เวลานี้เราก็เห็นจะโกรธบ้าง แต่ว่าจะไปติดตามความโกรธเลยให้อภัยเข้าไป คนที่ด่าเราคนที่ว่าเราที่คนที่กลั่นแกล้งเราเขาเข้าใจผิด เพราะว่าเขาไม่ใช่คนอิสระเขาเป็นทาส คือเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ในเมื่อเจ้านายใช้เขาก็ต้องทำ เพราะว่าเขาเป็นคนโง่ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็ระงับความโกรธเสียได้ อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทการพูดให้ฟังนี่เป็นการพูดเพียงแค่หัวข้อในการแนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ว่า จะมาสอนกันละเอียดละออ ให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็น ก็คิดว่าถ้าเรายังโกรธจะพยาบาทแล้วเราจะตายไหมล่ะ แล้วคนที่เขาทำให้เราโกรธถ้าเราไปโกรธเขาเข้าเราไปฆ่าเขา เขาตาย ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตาย ถ้าเราทำร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็มีทุกข์ มีทุกข์เพราะเขาขาดเพื่อนที่ดีไปคนหนึ่งคือเรา แทนที่เขาจะรับการสงเคราะห์เกื้อกูลจากเราเราก็ต้องตัดความเป็นมิตรออก สงเคราะห์เกื้อกูลกับบุคคลที่เป็นศัตรูไม่ได้มันจะเป็นภัยภายหลังเราก็ต้องทรงอุเบกขายับยั้งไว้ เขาจะอดเขาจะอยากเขาจะป่วยไข้ไม่สบายเขาจะเป็นเขาจะตายก็ปล่อยเขา เราไม่ใช่คิดจะทำร้ายเขาแต่ปล่อยให้เขาทรงสภาวะของเขาเองเพราะเขาอยากประกาศตนเป็นศัตรู เราให้อภัยแต่ว่าไม่ให้การเกื้อกูล เพราะว่าถ้าเกื้อกูลไปแล้วบางทีดีไม่ดีทำให้เขาตายเร็วขึ้น เขาเห็นคนเขาเห็นหน้าคนดีเขาไม่ชอบใจอาการไข้เขาอาจจะสูงขึ้นก็ได้ ฉะนั้นในตอนนี้เราก็ต้องวางใจสบายๆที่เรียกกันว่าวางเฉย จิตพร้อมในการให้อภัย นี่ทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขาช้างขาที่สามก็เพลียไป ยังไม่หมด ยังมีแรงอยู่บ้างแต่ก้าวช้าแล้วก้าวไปได้ไม่ไกลมันก็หยุดหยุดตอนที่เราให้อภัยทาน เนี่ยขาช้างขาที่สี่ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารกล่าวว่าตัวหลง ตัวนี้ต้องใช้ปัญญาทุกทั้งหมดนี่ใช้ปัญญาพิจารณาเท่านั้น ก็นั่งมานั่งคิดว่าโอ๋หนอเรานี่จะไม่หลงในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเพื่อประโยชน์อะไร สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีการทรงตัว เรามีมาแล้วเราก็แก่ไปทุกวันเราก็ทรุดโทรมไปทุกวันเราก็ตายในที่สุด สิ่งที่เราได้เข้ามามันก็ไม่มีการทรงตัวมันก็ทรุดก็โทรมลงไปทุกวันแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุด ตอนนี้ความร่ำรวยที่จะพึงรวยเกิดขึ้น เรารวยแล้วเรารวยไม่ตลอด เพราะว่าในเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่รวย เราจะมานั่งมัวเมาในทรัพย์สินการแสวงหาทรัพย์สินเกินพอดีเพื่อประโยชน์อะไร เพราะเรานี่ตายลงไปทุกวัน ชีวิตตินทรีย์ของเรานี่นั้นหมดไปทีวันละชิ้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 นไม่ช้ามันก็หมดตัว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเราแบกไปไม่ได้เราหาความสุขจากการให้ทานดีกว่า เนี่ยก็มานั่งพิจารณาทั้งบุคคลที่เป็นประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา ว่าคนประเภทนี้เขามาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเขากับเรารักกันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข เมื่อหากว่าเขากับเราเป็นศัตรูกันการเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ไม่มีขาดญาติขาดมิตรกัน เป็นอันว่าการอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันก็ไม่มี รวมความว่าจิตตัวนี้ที่จะทำลายความหลงทำลายไม่ได้จริง ก็มานั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้นอกจากว่ามันจะตายแล้ว ที่เรามันหลงไหลใฝ่ฝันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริง พิจารณาแล้วเห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆมันไม่ใช่ของเราจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมเท่านั้น อยู่ไปไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่เจ้าของเขาก็จะมาทวงคืนไป ก็เป็นอันว่า เราไม่ควรจะมานั่งมัวเมาในขันธ์ห้าคือร่างกายและทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกเพื่อประโยชน์อะไร กำลังใจของเราจะมีความยุ่งยากในเมื่อเราหลงไหลใฝ่ฝันในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มานึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่ท่านบอกว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เป็นอันว่าการเกิดมันทุกข์ ถ้าเรายังติดอยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องมีทุกข์ เพื่อความสุขที่สุดของเราเราขอวางภาระทั้งหลายเหล่านี้เสีย บรรเทาความรู้สึกว่าสมบัติในโลกทั้งหมดเป็นเราเป็นของเราเสีย จะตายเมื่อไรก็เชิญตาย กำลังใจของเราไม่เดือดร้อนที่ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการทำลายกำลังขาของช้างขาที่สี่ให้เพลียไปยังไม่ถึงกับตาย อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองเวลาที่จะแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็หมดเวลาเสร็จแล้วฉะนั้นต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามใช้ปัญญาพิจารณาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ที่กล่าวมาในเรื่องของพระสกิทาคามี ตามสมควรแก่เวลาที่ท่านจะพึงปรารถนาสวัสดี